สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชม ฝา งานเพียวนะครับ ฝาไฟเบอร์ ของ Isuzu 1.9 2020 นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นงานไฟเบอร์นะครับ งานขึ้นรูปใหม่ทั้งตัวนะครับ ฝาก็จะใส่กับรถได้พอดีเลย ก็มีการเจาะระบายอากาศมานะครับ นี่ จะมีช่องนี้ แล้วก็มีช่องใหญ่นะครับ สามารถ นำไปติดตั้งได้เลยนะครับ เพราะว่า จุดยึดอะไรก็ตรงหมดทุกอย่าง นี่นะครับ อันนี้ก็ เอาไปยึดกับจุดเดิมได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะทำมาหู ล็อกฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเจาะรู มาไม้ค้ำมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น รูที่ ใส่ช่อง ฉีด ล้างกระจกนะครับ น้ำฉีดล้างกระจกก็จะเจาะมาเรียบร้อยแล้ว นี่ก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ ตรงตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะครับ สามารถนำไป ทำสีเดียวกับตัวรถหรือว่านำไปหุ้มคาร์บอนได้เลยนะครับ งานก็จะออกมาคมประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ 2020 นะครับ เดี๋ยวเรามาชมตอนที่ติดตั้งเสร็จในตัวรถนะครับ ว่าจะพอดีกับตัวรถไหม เดี๋ยวผมจะพามาชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าตำแหน่งหรือว่ารูน็อตต่างๆสามารถใส่ได้หรือเปล่า ว่ามันจะสนิทเข้ารูปหรือเปล่า ตรงนี้ครับว่ามันจะสนิทเข้ารูปไหม เดี๋ยวผมพามาชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ